เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ อันเป็นคำขวัญของจังหวัดอุบลราชธานี สะท้อนให้เห็นภาพผืนแผ่นดินแห่งอารยธรรม แหล่งชุมชนที่มีประวัติความเป็นมาแต่โบราณ ความงามของผืนดินและลำน้ำ ความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ตลอดจนความรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนา ดินแดนตะวันออกสุดของประเทศ ที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครแห่งนี้ มีตำนานการก่อตั้งบ้านเมืองคล้ายคลึงกับบรรดาหัวเมืองสำคัญอื่นๆในภาคอีสาน คือเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง หรืออาณาจักรล้านช้างในอดีต เมื่อครั้งเกิดความขัดแย้งภายใน แบ่งแยกเป็นสามฝั่งฟ้า ที่พากันอพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาพึ่งพิงพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ต่อเนื่องจนถึงกรุงธนบุรี
สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีของพ่อจงช่วยดลบันดาลให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนนะค
เรื่อยมา จนกรุงรัตนโกสินทร์
ไป
ะ
โดยเฉพาะต้นวงของเจ้าเมืองอุบลราชธานี
สาธุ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 
กล่าวกันว่า
สาธุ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 
สืบเชื้อสายมาจากเจ้านครเชียงรุ้งแสนหวีฟ้า
สาธุนะคะสาธุสาธุ
คือเจ้าปางคำ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นบิดาพระวอและพระตาที่อพยพไพร่พลจากนครเวียงจันทร์
สาธุสาธุสาธุ
ไปตั้งบ้านเรือนที่หนองบัวลุ่มภู หรือนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน ดอนมดแดง จนถึงเวียงดอนกองที่บริเวณบ้านดูบ้านแก่ ขึ้นกับนครจำปาสักของไทย
สาธุสาธุขอพ่อปกปักรักษาขอให้พ่อดูแลอย่าง พ่ออยากเป็น
ต่อมาในรัชกาลพระเจ้ากรุงธนบุรี ท้าวคำผง บุตรพระตา ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นพระประทุมสุรราช ปกครองไพร่พล ครั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนาพระบรมราชจักรีวงศ์ สร้างราชธานีแห่งใหม่ที่กรุงเทพ พระประทุมสุรราช ขอพระราชทานครอบครัวอพยพไพร่พล มาตั้งภูมิลำเนา ที่บ้านห้วยแจะระแม ซึ่งปัจจุบันคือบริเวณที่เรียกว่าบ้านท่าบ่อจนทุกวันนี้ ต่อมาพระประทุมสุรราช ปฏิบัติราชการเป็นความดีความชอบต่อบ้านเมือง ปราบกบฏอ้ายเชียงแก้วเป็นผลสำเร็จ จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เลื่อนบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็น พระประทุมวรราชสุริยวงศ์ เจ้าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัย ยกฐานะ จากบ้านห้วยแจะระแม ขึ้นเป็นหัวเมืองประเทศราชในคราวนั้น เมื่อวันจันทร์เดือน 8 แรม 13 ค่ำ จุลศักราช 1154 ปีชวด ตรงกับพุทธศักราช 2335 ชาวอุบล จึงถือวันมหามงคลนี้เป็นวันตั้งเมืองอุบลราชธานี หลังจากนั้นพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ได้ย้ายเมืองลงมาตั้งอยู่ที่ดงอู่ผึ้ง อันเป็นที่ตั้งตัวเมืองอุบลราชธานีปัจจุบัน รูปรอยแห่งความเจริญรุ่งเรืองของเมืองอุบลในยุคสร้างบ้านแปลงเมือง ปรากฏให้เห็นผ่านทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมตามบรรดาวัดโบราณต่างๆ เช่น วัดหลวง ซึ่งสร้างในสมัยพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ กับพระเจ้าใหญ่อินแปง ที่พระพรหมวรราชสุริยวงศ์เจ้าเมืองคนที่สอง สร้างเป็นพระประธานในวิหารวัดมหาวนาราม กล่าวได้ว่าเมืองอุบลราชธานีเป็นต้นรากแห่งการขยายพระพุทธศาสนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และยังเป็นจังหวัดแรกที่รับธรรมยุติกานิกายเข้ามาเผยแพร่ ได้มีการสร้างวัดธรรมยุตวัดแรกในภาคอีสาน คือวัดสุปัตตนารามวรวิหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2396 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประเทศไทยต้องเผชิญกับอิทธิพลของประเทศมหาอำนาจตะวันตก ที่มุ่งแสวงหาอาณานิคมในทวีปเอเชีย จึงทรงมีพระบรมราโชบาย ปฏิรูปโครงสร้างการปกครอง ทั้งในส่วนกลางและหัวเมืองอย่างเป็นขั้นเป็นตอน สำหรับเมืองอุบลราชธานี จากเดิมที่เคยมีเจ้าเมืองและกรมการเมืองปกครอง ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนเป็นมีข้าหลวงกำกับราชการเป็นครั้งแรกในพุทธศักราช 2425 ต่อมาในพุทธศักราช 2433 ได้มีการจัดรูปแบบการบริหารราชการส่วนภูมิภาคครั้งใหม่ โดยรวมหัวเมืองเอก โท ตรี จัตวา เข้าด้วยกัน โดยเมืองอุบลราชธานี มีฐานะเป็นหัวเมืองเอกเมืองหนึ่งในหัวเมืองลาวฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือ ในปีถัดมาได้รวมหัวเมืองลาวฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือและหัวเมืองลาวฝ่ายตะวันออกเข้าด้วยกัน เรียกว่า มณฑลลาวกาว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงพิชิตปรีชากรเป็นข้าหลวงใหญ่ กำกับดูแลเสด็จประทับณเมืองอุบลราชธานี ซึ่งได้ทรงวางรากฐานการบังคับบัญชาและการปกครองจนเป็นระเบียบแบบแผน เช่น การชำระจัดทำบัญชีเลขไพร่ การแยกเก็บส่วยอากร และประกาศการเกณฑ์ทหารเป็นต้น ครั้นเมื่อพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงใหญ่ต่างพระองค์มณฑลลาวกาวต่อมา ระหว่างพุทธศักราช 2436 ถึง 2453 ทรงผูกสัมพันธ์ โดยทรงสู่ขอนางเจียงคำธิดาท้าวสุรินทร์ชมพูมั่นเชื้อสายเจ้านายเมืองอุบลเป็นชายา ซึ่งเอื้อผลดีแก่พระองค์ และก่อประโยชน์ทางการปกครองในเวลาต่อมาเป็นอันมากทรงสานต่อการวางระเบียบการปกครอง ยกเลิกตำแหน่งเจ้าเมืองกรมการเมืองอย่างเก่าเปลี่ยนเป็น ทำเนียบข้าราชการมณฑลอย่างใหม่เช่น เจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการเมือง อุปฮาดเป็นปลัดเมือง ราชวงศ์เป็นยกกระบัดเมือง และราชบุตรเป็นผู้ช่วยราชการเมือง ขณะเดียวกันคนอุบลได้เริ่มเปิดรับวัฒนธรรมต่างถิ่นเข้ามาผสมผสานกับการดำเนินชีวิต เมืองอุบลราชธานีกลายเป็นหัวเมืองเอกแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นศูนย์กลางการปกครองการศึกษาการศาสนาและการทหาร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการปกครองใหม่ มณฑลลาวกาวเปลี่ยนชื่อเป็น มณฑลตะวันออกเฉียงเหนือและมณฑลอีสานตามลำดับ จนถึงปีพุทธศักราช 2455 ได้แยกมณฑลอีสานออกเป็น มณฑลอุบลราชธานีและมณฑลร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2476 ปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเลิกการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล และเปลี่ยนเมืองต่างๆเป็นจังหวัด มณฑลอุบลราชธานีจึงมีฐานะเป็นจังหวัด ปกครองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจากกระทรวงมหาดไทย ภายหลังพื้นที่บางส่วนแยกออกเป็นจังหวัดยโสธร และจังหวัดอำนาจเจริญ
มาถิ่นอุบล เจอ